สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูนิวอีกครั้งในรายวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้ครูนิวจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องสระเอีย ซึ่งสระเอียที่ครูนิวจะมาสอนในวันนี้ มีหน้าตาเป็นยังไงเด็กๆต้องไปทำความรู้จักกันก่อนค่ะ สำหรับสระเอียนะคะ เป็นสระเสียงยาว เด็กๆสังเกตนะคะ สระเอียจะถูกผสมไปด้วยสระเอ สระอี แล้วก็ยอยักษ์ค่ะ ซึ่งเด็กๆสามารถจำแบบง่ายๆได้เลยค่ะ นั่นก็คือ A E ยอ A E ยอ รวมเรียกสระเอีย อ่ะ พูดพร้อมคุณนิวอีกครั้งนะคะ A E ยอ A E ยอ รวมเรียกสระเอีย อ่า ขออีกหนึ่งครั้งค่ะ A E ยอ A E ยอ รวมเรียกสระ เอีย เก่งมากเลย A E ยอ รวมเรียกสระเอียนะคะ เด็กๆสามารถท่องได้เลย เด็กๆจะเดินไปเที่ยวเดินไปตลาด สามารถท่องได้เลย A E ยอ A E ยอ รวมเรียกสระเอีย เด็กๆจะเดินไปทางไหนก็สามารถท่องได้เลย คุณพ่อคุณแม่น่าจะงงน่าดูโอ๊ยลูกฉันเป็นอะไรเนี่ย เดินท่อง A E ยอ A E ยอ รวมเรียกสระเอียไปเรื่อยๆเลย เด็กๆสังเกตนะคะ วิธีการเขียนสระเอียเป็นแบบนี้ ทีนี้วันนี้ครูนิวจะพาเด็กๆไปสะกดคำที่ผสมด้วยสระเอีย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ คือคำที่มีสอเสือผสมกับสระเอีย เด็กๆลองทายสิคะว่าคำนี้จะเป็นคำว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ คำนี้คือคำว่าเสียนั่นเอง คำว่าเสียสะกดว่าสอเอีย เสีย ต่อไปนะคะ คำนี้มีนอหนูผสมกับสระเอีย จะเป็นคำว่าอะไรไปได้คะ นอกจากคำว่า เนียนั่นเอง คำว่าเนียสะกดว่า นอ เอีย เนีย ต่อไปนะคะ คือคำที่มีดอเด็กผสมกับสระเอีย คำที่มีดอเด็กผสมกับสระเอีย เป็นคำว่า เดีย คำว่าเดีย สะกดว่า ดอ เอีย เดีย ต่อไปเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ เป็นลอลิงผสมกับสระเอีย เป็นคำว่าเลีย คำว่าเลีย สะกดว่า ลอ เอีย เลีย ต่อไปค่ะเด็กๆ ต่อไปมีกอไก่ผสมกับสระเอีย เป็นคำว่า เกีย คำว่าเกีย สะกดว่า กอ เอีย เกีย เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำสระเอียกันอีกครั้งนะคะ คำสระเอียที่เราจะไปฝึกอ่านกันวันนี้จะมีคำว่าอะไรบ้าง เด็กๆช่วยครูนิวอ่านนะคะ คำแรก คำว่า เจีย คำว่าเจีย สะกดว่า จอ เอีย เจีย คำต่อไปคือคำว่า เชีย คำว่าเชีย สะกดว่า ชอ เอีย เชีย คำถัดไปคือคำว่า เปีย เปียก็คือผมเปียนั่นเอง แต่ว่าน่าเสียดายวันนี้ครูนิวไม่ได้ถักผมเปียมานะคะ คำว่าเปียสะกดว่า ปอ เอีย เปีย คำต่อไป คำว่าเฟีย คำว่าเฟียสะกดว่า ฟอ เอีย เฟีย เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ ทีนี้ครูนิวมีเกมมาให้เด็กๆเล่นนะคะ เกมของครูนิวง่ายมากเลย ให้เด็กๆนำพยัญชนะที่เป็นรูปตรงนี้ มาผสมกับสระเอีย จะได้คำว่าอะไร ให้เด็กๆมาทายกันนะคะ คำนี้จะเป็นคำว่าอะไรนะ มีบอใบไม้ผสมกับสระเอีย เป็นคำที่หนึ่ง หรือว่าคำที่สอง เด็กๆลองดูสิคะ ว่าจะเป็นคำที่หนึ่ง หรือว่าคำที่สอง ใครที่ตอบคำที่สอง ถูกต้องเลยค่ะ คำว่าเบีย สะกดว่า บอ เอีย เบีย ข้อต่อไปนะคะ มีคอควายผสมกับสระเอีย เห็นไหมคะ มีคอควายผสมกับสระเอีย จะเป็นคำว่าอะไรนะเด็กๆ ลองดูสิคะ จะเป็นคำที่หนึ่ง หรือว่าคำที่สอง อ่า ติ๊กตอก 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 ครูนิวให้เวลาคิด สาม วินาที สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หมดเวลา เป็นคำที่หนึ่ง หรือคำที่สองคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ใครตอบคำที่หนึ่งถูกต้องเลยค่ะ คำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะเด็กๆ อ่านว่าเคีย คำว่าเคียสะกดว่า คอ เอีย เคีย ต่อไปนะคะเด็กๆ มีทอทหารผสมกับสระเอีย เอ อี ยอ เอ อี ยอ รวมเรียกสระเอีย อ่า มีทอทหารผสมกับสระเอียจะเป็นคำว่าอะไรระหว่างคำที่หนึ่งหรือคำที่สอง คำไหนคะเด็ก ถูกต้องค่ะคำที่สองนั่นเอง นั่นก็คือคำว่า เทีย สะกดว่า ทอ เอีย เทีย วันนี้เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ช่วยครูนิวประสมคำสระเอียได้ตั้งเยอะแน่ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูนิวฝากไว้นะคะ แค่นำพยัญชนะต้นมาประสมกับสระเอีย แล้วเขียนให้สวย พร้อมทั้งฝึกอ่าน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูดูเหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเปิดเทอมมา เราจะมาทบทวนเรื่องสระเอียกันอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับวันนี้ครูนิวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ